นะครับมาเริ่มข้างที่2ต่อเลยนะครับ วันนี้ก็จะเข้าตอกก้านลานนะครับ เม็ดแตงนะครับ จัดไป สำหรับคู่นี้เป็นคู่ที่3นะครับข้างที่2นะครับของคู่ที่3นะ ต้องเทียบดูก่อนนะครับเท่ากันไหมนะครับ สูงกว่ากันตั้งเยอะนะครับ โอเค ได้แล้วก็เริ่มเลยนะครับวางเลยนะครับวางเส้นเลย ใส่ไปเลยครับเรียงชิดติดกันนะครับวางเส้นตอกไปเลยนะครับ รอบนี้จะใช้เส้นตอกอยู่ ประมาณ14เส้นนะครับ จัดไป เรียงชิดติดกันนะครับ14เส้นนะครับ ทำแบบ2ชั้นนะครับ วางเลยนะครับ โอเคนะครับ ดูเหลี่ยมดูลายนะครับ วางไปเลยนะครับ14เส้นนะครับรอบนี้นะครับ จัดใส่เข้าไปครับเส้นตอก เส้นที่14นะครับใส่เข้าไป โอเค พอจะเสร็จไป1ชั้นนะครับ นะ เส้นตอกมันเท่ากันนะ เทียบดูหน่อยนะครับเท่ากันหรือยังนะ โอเคต้องขยับขึ้นนิดนึงนะครับ โอเคเท่ากันแล้วนะครับ จะได้แบบนี้นะครับ เรามาทำชั้นที่2ต่อเลยนะครับ รอบนี้จะใช้ไป7เส้นนะครับ ก็จะเสร็จไปคู่ที่3นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเสร็จอีกคู่หนึ่งนะครับ รอบนี้7เส้นนะครับ เทียบให้เท่ากันนะครับจัดไปจัดสายเลยนะครับ อีก7เส้นนะครับ ก็จะ ตกไปข้างละ21เส้นพอดีนะครับ14กับ7นะครับก็เป็นต่อข้างละ21เส้นนะครับ พอดีพอดีนะครับพอดีใช้งานนะครับแบบนี้ น้ำหนักก็ถือว่าไม่หนักไม่เบานะครับพอดีเลยนะครับ3แล้วนะครับเส้นที่4เส้นที่5วางไป เส้นที่6ครับ เส้นที่5วางไป เส้นที่6วางไป เส้นที่7ใส่ไป โอเคครบครับ7เส้น แทกให้เท่ากัน โอเคเสียงมาแล้วครับเสียงมาแล้ว โอเค ได้ละมาร์กจุดเรียบร้อยเตรียมมัด ก็จะเสร็จไปอีกหนึ่งข้าง นะครับ เป็นตอกก้านลานเม็ดแตง เท่ากันนะครับเอาลงมาหน่อยหนึ่งนะครับสูงกว่า โอเคเท่ากันแล้วนะครับ เท่ากันแล้วก็ล็อกครับล็อกคราวนี้ มาทำด้ามให้เสร็จนะครับเสร็จไปอีกข้างหนึ่งนะครับ เป็นคู่ที่3นะครับสำหรับวันนี้นะครับที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับคู่ที่3แล้วนะครับ โอเค คราวนี้ ลงไปครับ เฉียงเอียงลงทางด้ามนะครับ โอเคนะครับล็อกให้แน่นนะครับ เรียบร้อยครับทำขึ้นนะครับคราวนี้เฉียงเอียงขึ้นนะครับ ไปทางปลายตอกนะครับคราวนี้ ลักษณะพันไขว้กากบาทนะครับจัดไปครับข้างที่2ก็จะเสร็จแล้วนะครับ เป็นตอกก้านลานเม็ดแตงนะครับคู่นี้ วันนี้ก็ทั้ง4คู่นะครับเม็ดแตงทั้งหมดนะครับเตรียมส่งลูกค้าพรุ่งนี้นะครับ มันล่ม โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ คู่ที่3นะครับก็เสร็จนะครับมาฟังเสียงดูสักหน่อยครับ เสียงนิ่มๆเบาๆใสๆนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับตอกก้านลานเม็ดแตงนะครับเดี๋ยวครับ